เลขใบ cer GIA นะคะ เลขใบ cer 1385708416 เดี๋ยวหมุนด้านหลังให้ชัดๆนะคะ เห็นไหม เข้าไปใกล้ๆ โอเค
41
8416 โอเค
โอเค
ด้านล่างแหวนคุณลูกค้านะคะ แล้วก็อันนี้ใบ cer GIA นะคะ 1385708416 แล้วก็อันนี้ใบรับประกันนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะร้าน Rah jewellery ค่ะ อะไร ค่ะ
คุณรักหรือเปล่า
คุณรักใช่ไหมคะ
นี่แหวนนะคะ
อ๋อค่ะ
แหวนจะมาวันประมาณ4-5 โมง
อืม5 โมง คุณรักจะมาถึงร้านตอนประมาณ5 โมงใช่ไหม
นี่นะคะ เห็นไหม
อ๋อเหรอเอาอย่างงี้แล้วกันดาวยังไม่รับปากเนาะเอาเป็นว่าถ้าดาวเห็นแหวนแล้วดาวจะรีบโทรแจ้งคุณรักอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ อ๋อ อืมเอาอย่างงี้แล้วกันเดี๋ยวดาวจะแจ้งคุณรักประมาณ4 โมงนะคะ เนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณรักจะต้องมารอ นานเพราะว่าคุณรักเลิก4 โมงใช่ไหมคะ ใช่ๆเอาเป็นว่าเดี๋ยว4 โมงปุ๊บนะคะแหวนมาปุ๊บเดี๋ยวดาวโทรแจ้งคุณรักเลยดีกว่าให้ชัวร์ๆไม่ อะไรนะคะ ใช่ใช่ค่ะ แต่